สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลชุดนี้กันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันลึกๆเลยค่ะ กับแนวคิดเรื่องกลยุทธ์
ครับผม
จากบทสนทนาที่น่าสนใจมากๆ ที่มองว่ากลยุทธ์เนี่ยไม่ใช่แค่แผนงานสั้นๆนะคะ แต่มันเหมือนเป็นปรัชญาเลยในการสร้างการเปลี่ยนแปลงระยะยาว
ใช่ครับ คือประเด็นหลักๆ ที่เราจะดูกันวันนี้ก็จะมีกลยุทธ์มันต่างจากยุทธวิธียังไงกันแน่ แล้วทำไมการเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าระบบที่มันอยู่รอบตัวเราเนี่ยถึงสำคัญ
อือหือ
แล้วก็องค์ประกอบสำคัญสำคัญที่ทำให้กลยุทธ์มันแข็งแรงจริงๆเนี่ยมันมีอะไรบ้าง คือเป้าหมายเราก็อยากจะกลั่นเอาแก่นความคิดที่มันเอาไปใช้ได้จริงๆอะครับ แม้ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวเลย
ค่ะ เรื่องแรกเลยที่หลายคนอาจจะยังสับสนกันอยู่คือกลยุทธ์กับยุทธวิธีสองคำนี้ตกลงมันต่างกันยังไงคะ บางทีก็เหมือนใช้ปนปนกันไป
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญเลยนะ คืออย่างนี้ครับ ยุทธวิธีเนี่ยมันคือสิ่งที่เราลงมือทำในแต่ละวัน เป็นพวกแคมเปญ โปรโมชั่น การปรับนู่นนิดนี้หน่อย ซึ่งพวกนี้มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเลย
ค่ะ
แต่ว่ากลยุทธ์เนี่ยคือภาพใหญ่ มันเป็นเหมือนเข็มทิศระยะยาวที่มันจะไม่เปลี่ยนบ่อยๆอะครับ ยกตัวอย่างชัดๆก็ Google ยุคแรก ๆ เลย กลยุทธ์เขาชัดเจนมากคือ มาที่นี่เพื่อไปที่อื่น
อ๋อ
คือเขาอยากให้คนเข้ามาค้นหาข้อมูลเจอ แล้วก็คลิกออกไปเว็บอื่นให้เร็วที่สุดเลย ซึ่งมันตรงกันข้ามกับ Yahoo สมัยนั้นเลยนะ
ใช่เลยค่ะจำได้ Yahoo อยากให้เราอยู่หน้าโฮมเพจนานๆ มีข่าว มีเมล มีอะไรเต็มไปหมด
ถูกต้องครับ อันนั้นแหละครับคือความแตกต่างในระดับกลยุทธ์เลย มันไม่ใช่แค่เรื่องหน้าตาเว็บหรือฟีเจอร์เล็ก ๆ น้อย
แต่การที่ Google ทำแบบนั้นมันก็ดูเสี่ยงเหมือนกันนะคะ ถ้าคนคลิกไปเว็บอื่นแล้วเขาไม่กลับมาที่ Google อีกเลยล่ะคะ Google เขามั่นใจได้ยังไง
ๆ เป็นคำถามที่ดีครับ คือเขามั่นใจเพราะเขาเดิมพันกับคุณค่าหลักที่เขาให้ไงครับว่า ถ้า Google เป็นเครื่องมือค้นหาที่ดีที่สุดจริง ๆ เดี๋ยวคนก็จะกลับมาใช้เอง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
นี่คือการมองเกมยาว ซึ่งมันก็เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ระยะยาวของเขานั่นแหละครับ และมันก็จะโยงไปถึง 4 เสาหลักของกลยุทธ์ที่ในบทสนทนาเขาพูดถึง คือมีเรื่องระบบ เวลา เกม แล้วก็การเข้าอกเข้าใจหรือ empathy ครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาลงรายละเอียดเรื่อง4เสาหลักนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มที่ระบบก่อนเลยค่ะ มันคืออะไรคะ และทำไมมันถึงสำคัญกับการวางกลยุทธ์ขนาดนั้น
ครับ ระบบในที่นี้เนี่ยมันหมายถึงพวกโครงสร้างกฎเกณฑ์หรือบรรทัดฐานต่างๆ ที่เราอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับ แต่มันคอยควบคุมพฤติกรรมของเราอยู่เบื้องหลังเงียบ
พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ๆ ได้ครับ ลองนึกถึงระบบการศึกษา ที่แบบว่ามันมีแรงกดดันเรื่องเกรดทำให้เราหรือลูกหลานเราหมกมุ่นกับการสอบ การทำคะแนน
อือหือ เห็นภาพเลยค่ะ
หรือที่เขาพูดถึงในบทสนทนาคือ ระบบอุตสาหกรรมงานแต่งงาน ที่มันเหมือนมีสคริปต์มาให้เลยว่า งานแต่งที่ดีเนี่ยมันควรจะต้องมีอะไรบ้าง ต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่
ใช่เลยค่ะ เหมือนโดนโปรแกรมไว้เลย
นั่นแหละครับ การที่เรามองเห็นแล้วก็เข้าใจระบบพวกนี้เนี่ย มันเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆ ของการวางกลยุทธ์เลยครับ เพราะถ้าเรามองไม่เห็น เราก็ไม่รู้จะไปเปลี่ยนมัน หรือจะไปใช้ประโยชน์จากมันยังไง ดีไม่ดี เราอาจจะเผลอไปทำให้ระบบนั้นมันแข็งแกร่งขึ้นไปอีกโดยไม่รู้ตัวก็ได้
โห พอพูดถึงระบบอุตสาหกรรมงานแต่งงานนี่ชัดมากเลยค่ะ มันมีแรงกดดันที่มองไม่เห็นจริง ๆ นะคะ แล้วเสาหลักถัดไปคือเวลาใช่ไหมคะ อันนี้มันเชื่อมโยงกับเรื่องระบบยังไงคะ
ครับ มันเชื่อมกันตรงที่ว่า การจะเปลี่ยนแปลงระบบอะไรใหญ่ ๆ หรือการจะสร้างอะไรที่มันยั่งยืนเนี่ย มันต้องใช้เวลาครับ กลยุทธ์ที่ดีจริง ๆ ต้องมองข้ามผลลัพธ์ระยะสั้นไปให้ได้
อืม
เหมือนเราปลูกป่าวันนี้ เราไม่ได้หวังจะเก็บเกี่ยวพรุ่งนี้ แต่เราหวังผลในอีก 10 ปี 20 ปีข้างหน้านู่นเลย ดูอย่าง Amazon เป็นตัวอย่างก็ได้ครับ
ค่ะ เห็นเขาว่ายอมขาดทุนนานมาก
ใช่ครับ หลายปีเลย เพื่อจะสร้างพื้นฐานระบบโลจิสติก ระบบอีคอมเมิร์ซให้มันแข็งแกร่งมากๆก่อน นี่คือการใช้มิติของเวลาให้เป็นประโยชน์เชิงกลยุทธ์เลยครับ
เข้าใจหลักการเลยค่ะ แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ บริษัทส่วนใหญ่หรือแม้แต่คนทั่วไป คงรอหรือทนขาดทุนนานแบบ Amazon ไม่ไหวแน่ ๆ ค่ะ มันพอจะมีวิธีคิดเรื่องเวลาที่จับต้องได้มากกว่านี้ไหมคะ
มีแน่นอนครับ ไม่จำเป็นต้องทำแบบ Amazon เป๊ะๆก็ได้ แต่หลักการสำคัญคือให้มองเห็นเกมยาวของเราก่อน แล้วค่อยๆ หาวิธีเดินไปทีละก้าวทีละขั้น อาจจะเริ่มจากเล็กๆ ก่อนก็ได้ครับ ไม่ต้องใหญ่โตทันที ซึ่งมันก็จะไปเชื่อมกับเสาหลักอีกอันพอดีเลย คือเรื่องเกมครับ
อ๋อ พอพูดถึงเกม คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงการแข่งขันทางธุรกิจ การเอาชนะคู่แข่งอย่างเดียวเลย แต่มันน่าจะกว้างกว่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กว้างกว่านั้นเยอะเลยครับ เกมในที่นี้คือสถานการณ์อะไรก็ได้ที่มีผู้เล่นมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไป มีผลลัพธ์ที่เป็นไปได้หลายแบบ แล้วก็มักจะมีเรื่องของความจำกัดหรือความขาดแคลนเข้ามาเกี่ยวด้วย ไม่ว่าจะเป็นเวลาทรัพยากรหรือโอกาส
อ๋อค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาต่อรอง การเปิดตัวสินค้าใหม่ หรือแม้แต่การตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตประจำวัน พวกนี้ก็ถือเป็นเกมในความหมายนี้ได้หมดเลย การเข้าใจกติกาของเกมที่เรากำลังเล่นอยู่ การลองเดินหมากหลาย ๆ แบบ แล้วก็เรียนรู้จากผลลัพธ์เนี่ยสำคัญมาก
ค่ะ
และที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างคือ นวัตกรรมหรือการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ ๆ เนี่ยมันมักจะเกิดจากการที่เรากล้าลองทำในสิ่งที่เราก็ไม่แน่ใจว่าจะสำเร็จหรือเปล่า ถ้าเรากลัวพลาด กลัวแพ้ เราก็จะติดอยู่ในเกมเดิม ๆ วิธีคิดแบบเดิม ๆ ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ งั้นมาถึงเสาหลักสุดท้าย การเข้าอกเข้าใจหรือ empathy อันนี้ฟังดูจะเน้นเรื่องคนเป็นพิเศษเลยนะคะ
ถูกต้องครับ แต่มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกสงสารหรือเห็นใจผิวเผินนะครับ มันคือการพยายามทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งจริง ๆ ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย เราทำเพื่อใครกันแน่ แล้วทำไมคนกลุ่มนั้นถึงต้องการสิ่งนี้จริง
อืม
ๆ มันคือการต้องหากลุ่มเป้าหมายที่เล็กที่สุดที่ใช่ หรือที่เขาเรียกว่า smallest viable audience ให้เจอให้ได้ แล้วก็ทุ่มเททุกอย่างเพื่อตอบสนองความต้องการของคนกลุ่มนี้ ให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ค่ะ
ถ้าเราพบว่าเราไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าบางกลุ่ม กลยุทธ์ที่ดีอาจจะไม่ใช่การพยายามขายให้ได้ แต่คือการกล้าที่จะปฏิเสธ หรือแม้กระทั่งยินดีแนะนำให้เขาไปหาคู่แข่งที่อาจจะตอบโจทย์เขาได้ดีกว่า
โห อย่างเช่น
ก็เหมือนโชว์รูม Ferrari ไงครับ เขาคงไม่พยายามขายรถสปอร์ตสองที่นั่งให้กับครอบครัวที่มีลูก 6 คน แต่เขาอาจจะแนะนำอย่างสุภาพว่า ลองไปดูที่ Volvo อาจจะเหมาะกว่านะครับ อะไรแบบนี้
โห การกล้าปฏิเสธลูกค้าหรือส่งลูกค้าให้คู่แข่งเนี่ย มันต้องใช้ความเชื่อมั่นในกลยุทธ์ของตัวเองสูงมากเลยนะคะ มันดูขัดขัดกับสัญชาตญาณที่แบบว่าอยากจะขายให้ได้เยอะๆอะ
ใช่ครับ แต่นั่นแหละครับคือหัวใจของการมีกลยุทธ์ที่ชัดเจนมากๆ มันทำให้เราไม่หลงทาง และมันก็นำไปสู่แนวคิดประยุกต์อื่น ๆ ที่น่าสนใจในบทสนทนาด้วย อย่างเรื่องฟืนกับกองไฟไงครับ
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ ฟืนกับกองไฟนี่เปรียบเทียบกับอะไรคะ ฟังดูน่าสนใจ
ครับ ฟืนก็คือทรัพยากรที่เรามีครับ อาจจะเป็นเงิน เวลา คน ความรู้อะไรก็ได้ ส่วนกองไฟก็คือขนาดของตลาดหรือเป้าหมายที่เราอยากจะไปให้ถึง หลักการง่าย ๆ ก็คือ อย่าเอาฟืนกองเล็ก ๆ ที่เรามีพยายามจุดไฟกองใหญ่เบ้อเร่อ มันเสียเวลาเปลืองแรงเปล่าๆครับ
อ๋อ
เราต้องหาขนาดของกองไฟที่มันพอเหมาะพอดีกับฟืนที่เรามี หรือไม่อย่างนั้นก็ต้องหาทางเข้าจากทางอื่น ที่เขาเรียกว่าประตูข้าง แทนที่จะไปชนประตูหน้าตรง
ประตูข้างเช่น
ๆ เช่นอาจจะเริ่มเล็กๆก่อน ทดลองตลาดผ่าน Kickstarter หรือทำช่อง YouTube ให้ความรู้เฉพาะทางไปก่อน ค่อยๆ สร้างฐานลูกค้า สร้างชื่อเสียง สะสมฟืนไปเรื่อยๆ พอเรามีฟืนมากขึ้นแล้ว ค่อยขยับไปจุดไฟกองที่ใหญ่ขึ้นก็ได้ครับ
เข้าใจเลยค่ะ เป็นการมองแบบค่อยเป็นค่อยไปแบบขั้นบันไดนะคะ อีกเรื่องที่ฟังแล้วเอ๊ะ มากเลย คือเรื่องความแตกต่างระหว่างการตัดสินใจที่ดี กับผลลัพธ์ที่ดีค่ะ เขาบอกว่าสองอย่างนี้มันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเลยครับ และเรื่องนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะ โดยเฉพาะในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดี คือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะตัดสินใจได้ดีมาก ๆ แล้วนะครับ พิจารณาจากข้อมูลทุกอย่างที่เรามีณเวลานั้นแล้ว
ค่ะ
แต่ผลลัพธ์สุดท้ายมันอาจจะออกมาไม่ดีก็ได้ เพราะโชคร้ายหรือมีปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้ เข้ามาแทรกแซง เหมือนในตัวอย่างที่เขายกมาคือโค้ชพีทคาโรในศึกซูเปอร์โบว์ที่ตัดสินใจสั่งขว้างบอลในช่วงท้ายเกม ซึ่งตามสถิติตามหลักการแล้ว มันคือการตัดสินใจที่ดีในสถานการณ์นั้น
แต่ผลคือพลาดแล้วก็แพ้ไปเลย
ใช่ครับ ผลลัพธ์มันออกมาแย่ ดังนั้นองค์กรที่ดีหรือแม้แต่ตัวเราเองเนี่ยควรจะให้ความสำคัญ และให้รางวัลกับกระบวนการตัดสินใจที่ดี ไม่ใช่ตัดสินกันที่ผลลัพธ์ที่โชคดีเพียงอย่างเดียว
อืม
แล้วก็ต้องระวังมาก ๆ กับสิ่งที่เรียกว่าตัวชี้วัดปลอมหรือ false proxies ด้วยครับ คือพวกตัวเลขที่มันวัดง่าย ดูดี แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ได้สะท้อนความสำเร็จหรือสิ่งที่สำคัญจริง ๆ เลยก็ได้
การแยกแยะเรื่องการตัดสินใจกับผลลัพธ์ได้นี่ น่าจะเปลี่ยนวิธีที่ทีม หรือแม้แต่ตัวเราเองประเมินผลงานไปได้เยอะเลยนะคะ สรุปแล้วกลยุทธ์จากมุมมองที่เราคุยกันวันนี้ มันคือการเดินทางระยะยาวจริง ๆ นะคะ ที่ต้องอาศัยความเข้าใจในระบบรอบตัว มองเกมให้ออก รู้จักใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ต้องเข้าอกเข้าใจลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายของเราอย่างลึกซึ้งมากๆ เพื่อที่จะสร้างเงื่อนไขที่ดี แล้วก็ตัดสินใจอย่างชาญฉลาด ไม่ใช่แค่ทำทำตามๆกันไป
ถูกต้องเลยครับ มันคือการคิดและลงมือทำอย่างมีเป้าหมาย มีทิศทางที่ชัดเจนครับ แล้วก็มีคำถามทิ้งท้ายที่อยากให้ลองเก็บไปคิดต่อยอดกันดูนะครับ คือถ้าเราเริ่มตระหนักอย่างจริง ๆ จังๆ แล้วว่า การตัดสินใจที่ดีเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีเสมอไป การตระหนักรู้นี้มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราวางแผน ประเมินความเสี่ยง หรือลงมือทำโครงการต่างๆ ในครั้งต่อไปของเราได้อย่างไรบ้างครับ